ก๋วยจั๊บเยาวราชค่ะแล้วก็มีชาเย็น ชาเย็นอร่อยมากต้องกินไม่ต้องกินก๋วยจั๊บก็ได้แต่ต้องกินชาเย็น
ไม่อย่างนั้นเหรอค่ะแต่ร้านคือที่เยาวราชก๋วยจั๊บอะเนาะ
กินบะเมี่ยน
ไหน
บะเมี่ยนคือเส้นบะเมี่ยน ผสมหมูสับ
รสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
ต่างกับไทยเพราะที่ไทยไม่มีแอร์ที่ไม่มีแอร์
แอร์อะไรคะ
แอร์กี่
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลยไหม อันนี้มุกใช่ป่ะ
อร่อย
เป็นไง
อร่อยมากค่ะ
โอ้ว้าวอันนี้ durian egg tart
ทุเรียนกับชีสนะจ๊ะ
ว้าว สวัสดีค่ะวันนี้วันศุกร์ แล้วก็ตอนเที่ยงพอดีเนาะวันนี้เราจะพาไปกินอาหารอร่อยๆคืออาหารอะไรกัน
ก๋วยจั๊บเยาวราชค่ะ
อร่อยไหมเคยไปกินหรือเปล่า
เคยกิน
แล้วรสชาติมันเป็นยังไง
ก็ก๋วยจั๊บ อร่อยอร่อยกุนเชียงอร่อย
<laughs> ดูมีความรู้ขึ้นมากเลยอะ
กุนเชียงอร่อยกุนเชียงอร่อยมากค่ะต้องไปลองค่ะ
โอเคโอเคโออยากกินเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราพาไปกินกันเนาะ
อยากกินแล้วค่ะ
ไปกัน ตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถแล้วนะคะกำลังจะเดินไปร้าน Yaowarat Kway Chap
ถึงฮอลแลนด์ประเทศฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นะคะ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์วิลเลจ
ตรงนี้เขาเรียกว่า Holland Village ค่ะร้านนี้คือจะมี3สาขา
Okay.
ก็คือจะมีที่ Holland Village Upper Serangoon แล้วก็มีที่ Tampines แต่ว่าอีก2สาขาเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปกินนะคะ จะมาลองกินที่ Holland Village ก่อน ไปดูกันเลย
Okay.
นี่คือสมาชิก4คนวันนี้
5 คน
4คนบวก1เห็นไกลๆหรือยังคะว่ามีป้ายเยาวราชสีขาวๆภาษาจีนอยู่ ร้านนี้เลย อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะคะ มาตอนกลางวันก็คนก็จะเยอะหน่อย แล้วเราก็จะทำการจ่ายโดยcashless จะจ่ายผ่าน Grab Pay หรือว่า Face Pay มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับ Apple Pay นะคะ โดยที่ไม่ต้องสัมผัสเงินสดจริงๆ พี่ออยวันนี้กินอะไรคะ
วันนี้กินก๋วยจั๊บเยาวราชค่ะแล้วก็มีชาเย็น ชาเย็นอร่อยมากต้องกินไม่ต้องกินก๋วยจั๊บก็ได้แต่ต้องกินชาเย็น
ไม่อย่างนั้นเหรอค่ะแต่ร้านคือที่เยาวราชก๋วยจั๊บอะเนาะ นี่ของพี่ฮอน
เอาหมูกรอบรีบใส่ก่อนเนาะก่อนเดี๋ยวมันจะหมดจาน
หมูกรอบค่ะแล้ววันนี้พี่ส้มกินอะไรกินเหมือนพี่ฮอนหรือเปล่า
คล้ายๆกันแต่ไม่มี
เครื่องใน
เครื่องใน
Okay.
อ๋อ
กุนเชียงปลาค่ะ
กุนเชียงปลาที่นี่ดีมาก ใช่ไหม
ใช่แต่หั่นบางนะคะรอบนี้
ของแอร์เองก็จะเป็นก๋วยจั๊บธรรมดานะคะมีจริงๆมันจะมีหมูกรอบด้วยแต่ว่าเป็นคนไม่ชอบกินหมูกรอบเพราะว่ามีอุปสรรคต่อการจัดฟันก็เลยสั่งแค่กุนเชียงปลากับหมูชิ้น
Okay.
กิน
Mm.
กินอะไรคะพี่เจิน
กินบะเมี่ยน
ไหน
บะเมี่ยนคือเส้นบะเมี่ยน ผสมหมูสับ แต่ไข่ไม่สุก
อันนี้คือ พริกเผาใช่ปะ
เออใช่
Mm.
อุ้ยที่มือลายอะไรอะคะ
คิตตี้
ใครทำให้อะ
กับจีโน่
โอ้ยจีโน่น่ารักคิดถึงจีโน่นะคะ มากินอะไรอะ
Signature บานเมียน
เผ็ดเปล่าอะ
โหเผ็ดกว่าพี่เจิน
เออ
น่ากินแซ่บมาก
เตรียมพร้อม ฟาดแล้วค่ะ
A few moments later.
โอ้โห
หมดแล้วค่ะอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างต่างจากที่ไทยไหม
คล้ายๆกันมีแบบพริกไทยเยอะๆเหมือนกันแต่ว่า
Okay.
เหมือนที่นี่เขาใส่กุนเชียงด้วยแต่ซึ่งแบบอร่อยดี
ที่ไทยไม่มีกุนเชียงเหรอะคะ
ไม่รู้เหมือนไม่มีที่กินครั้งล่าสุดไม่แน่ใจ
อ๋อโอเค
แต่อร่อยดี
โดยเฉพาะ
ชาเย็น
ซีอิ๊วอร่อยเหมือนไปกินที่เยาวราชเลย
โอ้โห
ก๋วยจั๊บก็แซ่บ
แค่ซีอิ๊วเหรอคะที่อร่อยก๋วยจั๊บอร่อยหรือเปล่า
จั๊บก็แซ่บ
แซ่บรสชาติมันเป็นยังไงต่างจากไทยหรือเปล่า
Okay.
ไม่แซ่บมันจะเหลือแค่ การเปล่าๆเหรอจ๊ะ
<laughs> รสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
ต่างกับไทยเพราะที่ไทยไม่มีแอร์ที่นี่มีแอร์
แอร์อะไรคะ
แอร์กี่
<laughs> รสชาติเป็นยังไงคะพี่เจิน
อร่อยมาก
ขออีกทีอร่อยมากขออีกที
ดีนะไม่มีนิ้ว
โอ้โห เผ็ดไหมอ่ะ อ๋อแต่รสชาติถูกปากเนาะ โอเค
แล้วของแอร์ล่ะ
ของแอร์หรอก็จริงๆมันก็อร่อยนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะชอบกินก๋วยจั๊บน้ำข้นมากกว่าอันนี้ก็คือจะออกรสพริกไทยนิดนึงแต่ก็โอเคค่ะอร่อยเหมือนที่ไทยดี
แต่ก็หมดเนาะ
แต่ก็หมดค่ะก็คือกินเป็นคนกินเบาๆอยู่แล้วอะเนาะตามคลิปที่แล้ว
อ๋อ
ไปกันหมดละค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไงวันนี้
เหมือนที่เคยกิน
แล้วหมูกรอบอะคะ
หมูกรอบอร่อยมากเพิ่งเคยกินหมูกรอบเป็น
เพิ่งเคยกินหมูกรอบเป็น
มันกรอบมันแบบมันกรอบ
มันให้ feeling ยังไง
กรุบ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 
กรุบกรุบกรุบ กินข้าวก็ต้องกินหวานอะเนาะ เดี๋ยวจะเป็นสันดานไพร่ ร้านนี้จ้า Tai Cheong Bakery บรรยากาศภายในร้าน คนเยอะมาก อันนี้รอสั่งชีสเค้กอยู่นะคะชีสเค้กอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กี่ชิ้นกลับบ้านไป
ไม่ใช่ชีสเค้กนะคะ egg tart ค่ะ
เอ๊ะค่ะ ขอโทษค่ะทานโทษค่ะ
มาผิดร้านนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรียกคนรับออเดอร์มาก่อน อันนี้รสแพนด้าน
นี่ค่ะ
เป็นด้านภาษาไทยเรียกอะไรใบเตย
ใบเตย
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลยไหม อันนี้มุกใช่ไหม
ไม่ใช่อร่อย หอมมาก
หอมมา ก กินสักทีค่ะกินสักที เป็นไงคะ
อร่อยจริง
นุ่มไหม
นุ่ม
รสชาติมันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง
สักพักแต่ก็เลยซื้อสอง
มันนุ่มกว่าแล้วไอ้ตรงเค้กตรงเนี้ยมันก็ อร่อยกว่า
คือไข่มันนุ่มกว่าเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่อร่อยจริง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริง
ของพี่รสอะไรอ่ะ
ใบเตย
ใบเตย
พี่โจอีคารินซื้อ
อร่อยจริง
มันต่างจากยี่ห้ออื่นไงอ่ะ
ๆมันเป็นสไตล์ฮ่องกงนะคะมันไม่ใช่สไตล์โปรตุเกส
อ๋อ
เหมือนกับ ไอ้ที่มันกรอบๆอ่ะที่มันเหมือนแป้งพายอ่ะแต่อันนี้คือเป็น
ร้านอื่นตรงนี้มันจะ
original เป็นแบบ traditional
ร้านอื่นตรงนี้มันจะไม่ไหม้
ใช่ใช่
อ๋อ
อร่อย
เป็นไง
อร่อยมากค่ะ
เคยกินของยี่ห้ออื่นมาก่อนนะคะ
เคยกินแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยอร่อย
คือที่เห็นความแตกต่างอันแรกก็คือมันจะไม่มีรอยไหม้ตรงกลางอะเนาะใช่ปะ
ใช่ใช่อันนี้มันจะแบบ
อ๋อ
<coughs> ไม่มีรอยไหม้ๆแล้วก็มันจะนุ่มส่วนขอบตรงเนี้ยค่ะมันก็จะแบบกรอบ
อ๋อ
แต่ว่าแป้งข้างในแบบยังร่วนอยู่
โอเค โอเค นี่เราสั่งมาทั้งหมด4 drink นะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นฮ่องกงหยวนหยาง
สองอัน
tea อันนี้จะเป็นแบบเย็น นี่จะเป็นแบบร้อน ส่วนนี้จะเป็นฮ่องกง milk tea ของเรา อันนี้จะเป็น basic มากค่ะ
ชามะนาว
Ice lemon tea
แต่มันเป็นชาแบบ
อันนี้มันมีความแตกต่างไงนะพี่ส้ม
เย็นกับร้อนค่ะเป็นชาผสมกาแฟ
จะ อ๋อชาผสมกาแฟ
ชาผสมกาแฟเช่นกันอันนี้ชาอย่างเดียวนะจ๊ะ
อ๋อชาอย่างเดียว
ใส่น้ำแข็งเปล่า
ชาผสมกาแฟเขาเรียกว่ายวนยาง
โอเค ยวนยางยวนยางแปลว่าอะไร
แต่ว่าภาษาไทยก็คือหยินหยางอะค่ะก็คือขาวดำผสมกัน
หยินหยาง อ๋อความรู้ก็มาโอเค
ชาผสมกาแฟ
อันนี้เป็น น้ำผึ้งมะนาวนะคะ จริงๆเป็นคนไม่ชอบกินชาเท่าไหร่ก็เลย สั่ง ก็เลยสั่งแบบอันธรรมดาธรรมดา basic สุดๆเอามาลองดูกันว่าอร่อยไหมดีนะ ไม่แบบ ไม่หวานมากไม่เปรี้ยวมากกำลังโอเคเข้ากันดี
ไทยชอง
ไทชองเบเกอรี่เป็นของฮ่องกงนะคะ
รีวิวแพ็กเก
รีวิวแพ็กเกจ
มีรูด้วย
มีรูระบายอากาศ
เพื่ออะไร
ระบายอากาศไงคะ
ลงทุนค่านาฬิกา ไม่ให้เราไปให้นาฬิกาเราไม่ให้
เอ้ยทำไมมัน
อันนี้มันเหมือนกันไหมอ่ะพี่
ดูเรียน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 ชีส
อ๋อ
โอ้ว่านี่ durian egg tart
วินนี่
ทุเรียนกับชีสนะจ๊ะ
ว้า ไม่เคยเห็นมาก่อนทุเรียนกับชีส egg tart สำหรับวันนี้เราก็ควรอิ่มกันได้แล้วเนาะเพราะว่ามีทางก๋วยจั๊บแล้วก็ egg tart มีสั่งกลับบ้านด้วยจ้า3 กล่องที่ไม่ใช่ของแอร์เลยไม่ต้องพูดแล้วเนาะ
Okay.
โอเค เรามาลากันก่อนนะบ๊ายบาย